สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับนิกกี้ มิตซูรุ่งเจริญ สาขาเทพารักษ์ค่ะ วันนี้นะคะนิกเนี่ยภูมิใจที่จะมานำเสนอรถมินิ เอ็ม พี วี ขนาด เจ็ด ที่นั่ง คันใหญ่นะคะ แต่ราคาเพียงแค่นิดเดียวค่ะ คันนี้คือนะคะ Xpander GT ค่ะ ราคา แปดแสนหกหมื่นสามพัน นะคะ รถเราเนี่ยมีทั้งหมด สี่ สีเลยค่ะ มีทั้งสีดำ สีเทา สีบรอนซ์เงิน ส่วนสีขาวมุกเนี่ยเพิ่มราคาที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เรามาเริ่มดูกันจากด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้านี้นะคะ เราเรียกดีไซน์แบบนี้ว่า Advanced Dynamic Shield นะคะ เป็นด้านหน้าที่ใหม่และก็แปลกตาแต่สวยงามและก็ล้ำสมัยค่ะ ส่วนทางด้านข้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่ล้อเลยค่ะ ล้อนะคะ เป็นล้ออลลอยนะคะ ขนาด สิบหก นิ้วนะคะ แล้วก็ขนาดยางเนี่ยอยู่ที่ สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก นะคะ แต่ว่าตัวล้อเนี่ยค่ะ ทำไมเราถึงใช้ขนาด สิบหก นิ้ว เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไปกันอยู่ที่ประมาณสัก สี่ห้า คนนะคะ มันจะเพิ่มความนิ่มนวลนะคะ ให้สำหรับรถมินิ เอ็ม พี วี คันนี้นะคะ ด้านข้างค่ะกระจกมองข้างแบบนี้นะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะ แล้วก็มีไฟไฟเลี้ยวที่กระจกทั้งซ้ายขวาเลยนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ส่วนตัวด้านข้างนะคะ ทั้งหมดเลยอะค่ะ ตัวรถเราเนี่ยมีความยาวที่ สี่ เมตร สี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ ซึ่งความยาวขนาดนี้ค่ะ เหมาะมากนะคะสำหรับลูกค้าที่มีบ้านพักที่มีโรงจอดรถเนี่ยขนาดไม่ยาวมากนะคะ ส่วนความกว้างของตัวรถ Xpander GT คันนี้ค่ะ จะอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบห้านะคะ เผื่อว่าใครต้องการที่จะทราบไซส์เนาะว่าอ่ะเราจะเข้าโรงจอดรถได้หรือเปล่านะคะ ความสูงเนี่ยจะอยู่ที่เมตรกับเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะคะ แต่ว่าเผื่อๆไว้นิดนึงค่ะคุณลูกค้าค่ะ ประมาณสักสองเมตรกำลังดี โอเค นิกบอกสเปคความยาวความสูงเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปค่ะ เรามาดูด้านในกันนิดนึงนะคะ คุณลูกค้า ด้านในเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำค่ะ อ่า เบาะหนังสีดำนะคะ ทั้งเจ็ดที่นั่งเลยนะคะ พร้อมกับลายเคฟล่านะคะ ที่ทั้งตัวด้านหน้าคอนโซล แล้วก็ที่ประตูนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เพิ่มความดูดีหรูหรามากขึ้นนะคะ มีจอ Android ค่ะที่สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธได้นะคะ ก็คือสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้เลย แถวที่สองนะคะ สามารถนั่งได้ถึง สามท่านเลยนะคะ หากคุณลูกค้า มีครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็เบาะค่ะ คุณลูกค้าขาแถวสามนะคะ สามารถปรับพับได้หลายแบบมากเลยค่ะ พับง่ายปรับง่ายนะคะ ขึ้นลงสะดวกค่ะ ไม่ยาก เป็นไงคะ Xpander GT คันนี้ ในราคาเพียง แปดแสนหกหมื่นสามพัน พิเศษค่ะ คุณลูกค้าขาสำหรับเพจมิตซูรุ่งเจริญสาขาเทพารักษ์นะคะ โปรโมชั่นเดือนพฤษภาท้าฝนอย่างนี้นะคะ เรามีโปรดาวเริ่มต้นนะคะ เพียง เก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าขา ที่สำคัญเนี่ย โปรดาวเท่านี้นะคะ แล้วที่พิเศษยิ่งกว่านี้อีกเนี่ย คือเรามีดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ที่จะส่งอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะคะ ระยะยาวสูงสุดได้เลยถึง เจ็ด ปีนะคะ แปดสิบสี่ เดือน ก็คุณลูกค้าสามารถที่จะเลือกรับเป็นโปรนี้ก็ได้นะคะ ส่วนของแถมของแต่งนะคะ ไม่ต้องกลัวเพจนี้จัดเต็มแน่นอนค่ะ แล้วก็ท้ายสุดแต่ไม่สุดท้ายนะคะนิกฝากให้ทุกคนกินร้อนช้อนกลาง เว้นระยะห่าง สอง เมตร ใส่แมสแล้วก็อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพนักงานแล้วก็ทีมขายทีมเพจของมิตซูรุ่งเจริญสาขาทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนิกขออนุญาตลาไปก่อนนะจ๊ะ แล้วคลิปหน้าอ่ารอมาติดตามกันว่าเราจะมา present เราจะมารีวิว หรือเราจะมาคุยกับคุณลูกค้าในรุ่นไหนนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเนี่ยที่เป็นแฟนเพจอยู่แล้วนะคะ หรือเอ่อเป็นเพื่อนๆในครอบครัวนะคะ สนใจรถครอบครัวขนาดเจ็ดที่นั่ง ขนาดใหญ่แต่ราคาเพียงแค่จิ๊บๆนะคะ ก็ทักใต้คลิปนี้ หรือว่า ยังไงเนี่ยนิกรบกวนช่วยแจ้งต่อบอกต่อนะคะ ให้ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจมิตซูรุ่งเจริญสาขาเทพารักษ์ด้วยนะคะ วันนี้ยังไงนิกขอตัวไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ